สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rubytym Channel ค่ะ วันนี้นะคะทับทิมก็พาทุกคนมากินร้านอาหารเวียดนามฝีมือคนไทยกลางสาทรค่ะก็คือร้าน Ān Cóm Ān Cá ค่ะ จะบอกว่าทับทิมเป็นคนที่ชอบอาหารเวียดนามมากๆเพราะว่าเราเป็นเราเป็นคนอีสานเนาะบ้านอยู่อุบลอยู่ศรีสะเกษอะไรแบบนี้ค่ะเราก็จะคุ้นเคยกับอาหารเวียดนามตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็พอรู้ว่าร้านนี้เปิดแล้วก็ดังขนาดไหนเดี๋ยวเราจะมาตามนะคะว่า เราจะไปกินอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ ก็คือเจ้าของร้านอ่ะเขาบ้านอยู่แถวนี้เขาก็เห็นบ้านหลังนี้ คือบ้านหลังเนี้ย เป็นบ้านที่อยู่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดคือเป็นบ้านเก่าแก่แล้วเขาก็เหมือนเอามาปรับปรุงทาสีตกแต่งอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ก็เลยเปิดมาเป็นร้าน Ān Cóm Ān Cá แล้วก็เจ้าของร้านนะคะเป็น พี่ปลาคุณปลาไอเบอรี่นะคะที่เปิดรสนิยมกับข้าวกับปลาทองสมิธก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธที่อร่อยมากนะคะ อะไร ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วบรรยากาศร้านก็ดูเป็น feel แบบ เหมือนร้านอาหารเวียดนามจริงๆในประเทศเวียดนาม พวกแบบโฮจิมินห์ฮานอยอะไรเงี้ยแต่ความจริงก็คือยังไม่เคยไปนะ ที่เลือกไว้จะมีห้าเมนูที่คิดว่าน่าจะเป็นเมนูที่เด็ดแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นอาหารเวียดนามทั้งหมดนะคะจริงๆร้านเขามีเป็นเมนูอื่นๆด้วยที่เป็นพวกซีฟู้ดกุ้งหอยปูปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้เราอยู่ร้านอาหารเวียดนามแล้วเราก็ต้องสั่งอาหารเวียดนามนะคะ พี่คะ เมนูแรกที่จะรีวิวนะคะก็คือเป็นเฝอเนื้อวากิว ขอลองเป็น น้ำซุปก่อนละกัน หอม น้ำซุปอร่อยมากมีความแบบ มันกลมกล่อมมันไม่ได้เค็มจนเกินไปก็คือพูดง่ายๆเป็นเหมือนแบบน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแหละแต่ว่าเขาจะมีความหอมมากกว่านั้น ดีแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบเนื้อเนื้อเปื่อยนะ อืม จะต้องใส่ซอสซอสของเขาก็คือซอสศรีราชากับซอสฮอยซินซอสฮอยซินคือ เป็นเป็นซอสของเวียดนามนะคะอันนี้คือซอสพริกศรีราชานะกับซอสฮอยซินเดี๋ยวเราจะใส่ไปในนี้ ขอขอชิมนิดนึง โอเคกลมกล่อมเป็นรสชาติที่จัดจ้านขึ้นแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้จี๊ดจ๊าดขนาดนั้นกลมกล่อมขึ้นทุกคนอันเนี้ย เขาเรียกว่าพริกกะเหรี่ยงแต่ว่าที่อีสานเรียกว่าลูกโดดเออเรียกว่าลูกโดดนะคะเวลากินก็คือกิน ใส่พริกเข้าไปด้วยเลยมีกินเผ็ดไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนเลยอะ พอกินเคียงกับโหระพาด้วย ลูกโดดด้วย หอมเฮ้ยอร่อยนะมันก็คือเป็นแบบก็คงเป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามอะเนาะ จานนี้ดีเลิศต่อไปนะคะเรา ก็จะลองกินแหนมเนืองคือ เราอ่ะเป็นคนที่กินแหนมเนืองมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลยแบบ เลยทำให้การกินแหนมเนืองอ่ะมันต้องกินผักเยอะๆผักแหนมเยอะๆนะคะ สะระแหน่เปปเปอร์มินต์ โหระพานะคะใส่ทุกอย่างรวมๆกันลงไปอ่ะอร่อย อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงสับปะรดแตงกวาอ่ะกระเทียมกระเทียมนี่ของชอบ I love นะเหม็นแต่ก็ได้กล้วยดิบเส้นด้วยนิดนึงปกติปกติจะเป็นคนไม่ชอบกินเส้นขนมจีนในแหนมเนืองนะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูเปิดใจเปิดใจ เป็นพริกนะคะแล้วก็เป็นถั่วลิสงก็คือเราต้องคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อน นะ น้ำลายไหลแล้วว่า อืม น้ำจิ้ม รสชาติเข้มข้นดีผ่านเลิศแหนมเนืองเลิศผ่านค่ะ ทุกคนคะอันนี้คือ หอยแครง เออเราจำชื่อเมนูไม่ได้แต่ว่ามันคือหอยแครงที่มีถั่วลิสงโรยอยู่เต็มไปหมดมีเป็น เป็นต้นหอมนะคะแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าต้นหอมอันเนี้ยเอาไปทำเอาไปปรุงยังไงเดี๋ยวเราลองกินดูนะคะ ส่วนน้ำจิ้มอันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเขาจะให้มาเป็นส้มจี๊ดส้มจี๊ดจากคือเอ่อ เป็นผลไม้ที่ใช้แทนมะนาวที่เวียดนามเขาใช้กันบ้านเราใช้มะนาวใช่ป่ะแต่ว่าที่เวียดนามอ่ะใช้ส้มจี๊ดแต่เขาบอกว่าวันนี้ส้มจี๊ดหมดค่ะก็เลยใช้มะนาวนะคะบีบมะนาวลงไปแล้วก็ คลุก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  เป็นรสชาติที่ ไม่ ไม่ค่อยเจอรสชาติอะไรแบบเนี้ยมัน มันค่อนข้างแปลกนะแต่ว่าไม่ได้ แปลกแบบอร่อยอ่ะ ขอชิมต้นหอม อืม เหมือนเขาเอาไปคลุกกับน้ำมันอะไรสักอย่างให้หอมหอมน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้าทำแล้วไม่เลิศ ก็จบนะจ๊ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ดีกว่า เป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยแต่ว่าของเขาก็โอเคนะคะ แล้วแต่คนชอบ เขาเป็นร้านอาหารเวียดนามเขาก็ต้องทำน้ำจิ้มที่เป็นเวียดนามมานั่นแหละถูกแล้ว แล้วหอยแครงอะไรอะ ตัวใหญ่เท่าแบบ เปลือกตาใหญ่กว่าเปลือกตา ไม่ได้เป็นหอยแครงแบบโบโบเบ้เบ้เด้อ เมนูนี้เป็นขนมถ้วย คือ ขนมถ้วยอันนี้กินตั้งแต่เด็กๆนะตอนที่อยู่ อยู่อยู่อีสานอะอยู่ต่างจังหวัดอะเรากินตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะทุกคนมีหอมแดงทอดนะคะ มีหมูสับเหมือนเอาหมูสับไปผัดกับต้นหอมแล้วมีกุ้ง ดูแล้ว น่าจะเลิศ อืมน้ำจิ้มเยอะๆแน่นๆ แคะๆออกมาแบบนี้นะคะหนึ่งคำใหญ่ไปขอตัด น้ำจิ้ม มีรสเปรี้ยวหวานแต่โดยรวมนะ กินตอนเด็กๆอร่อยกว่า เพราะว่าขนมถ้วยที่เรากินเด็กๆอ่ะทุกคนมันจะมีกากหมูด้วย แล้วแบบทุกคนนึกคำว่ากากหมูออกปะ กากหมูอยู่กับอะไรก็อร่อยนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่แย่เลยคือเรารู้สึกว่าอันนี้อร่อยเลยแต่ว่าเราเคยกิน เมนูนี้ที่อร่อยกว่านี้แล้วสำหรับใครที่เหมือนแบบยังยังไม่ค่อยได้กินอะไรเงี้ยจริงๆกินเมนูนี้อร่อยเลยต้องลองเมนูนี้ควรค่ะ อืม ต่อไปนะคะยำผักชีกุ้งแม่น้ำ คือไม่เคยกินมาก่อนไม่เคยรู้จักเมนูนี้มาก่อนเขาบอกว่าให้กินกับข้าวเกรียบนะคะเดี๋ยวเราจะกินทุกอย่างรวมกันนะ มีผักชีมีแตงกวา มีผักชีฝรั่งผักชีลาว แล้วก็โรยด้วยหอมแดงแต่ยังไม่รู้ว่าน้ำซอสอะเป็นยังไง อืม มีผักหลายชนิดมากนะคะ กินกับข้าวเกรียบ ก็ลงตัวนะทุกอย่างต้องกินรวมกันในคำเดียวมันมันมันถึงจะดีซอสเป็นรสชาติเหมือนแบบ ขอลองอีกรอบหนึ่งมันมันคือยำอ่ะมันมันคือยำ มันคือยำเวียดนามอะค่ะ ซอสมันก็ คือมีแบบเปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยขอขอลองแค่นี้ก่อนนะต้องมีกุ้งด้วย ต้องกินทุกอย่างรวมกันนะคะสำหรับใครที่ไม่ทานผักเมนูนี้ก็คือไม่ได้ต้องลองต้องมาลองเด็ดค่ะดีที่เราย้ายออกมาข้างนอกนะคะเพราะว่าข้างในหนาวมากทุกคนอันนี้ก็คือก็คือเป็นกาแฟ มันคือกาแฟโบราณนั่นแหละแต่ว่าเขาก็จะมีกิมมิคโดยการที่แบบอ่ะมีแบบเป็นเหมือนดงเหมือน drip อะไรอย่างนี้มาด้วยนะคะอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็คนให้ข้างล่างจะมีนมข้นเห็นไหมคนให้นมข้นเข้ากันอุ้ยหอมมากหอมมากไม่รู้หอมอะไรเฮ้ยกาแฟขี้ชะมดปะเนี่ยอ่ะกินแบบเย็นนะคะพอแบบเย็นเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าให้เอานมนมสดราดลงไปอีกหนึ่งแต่อย่างนี้ให้มาเพื่ออะไรก็เพื่ออะไรก่อนสุดท้ายก็คือกินแบบนี้อยู่ดีนะคะอ่ะมีความมันขึ้นรสชาติอ่อนลงนิดนึงเพราะว่าใส่ใส่นมลงไปอุ้ยกาแฟอร่อยอ่ะเฮ้ยมันคือกาแฟขี้ชะมดปะพี่คะมันคือกาแฟขี้ชะมดปะมันคือกาแฟขี้ชะมดไหมคะเมล็ดกาแฟที่เอามาทำอ่ะใช่ไหมใช่ใช่ไหมโอเค <laughs> เออมันคือกาแฟขี้ชะมดจริงๆทุกคนขอบคุณมากค่ะพี่อันเนี้ยเป็นไอติมกาแฟเฮ้ยกาแฟขี้ชะมดปะเนี่ยเฮ้ยกาแฟขี้ชะมดปะเนี่ยคือกาแฟขี้ชะมดปะมันคือกาแฟขี้ชะมดปะมันคือกาแฟขี้ชะมดไหมคะหวานมากเลยอ่ะเขาให้มากับกล้วยทอดเป็นไอติมกาแฟกล้วยทอดนะคะกล้วยทอดอร่อยอืมเฮ้ยอร่อยทุกคนมันต้องกินด้วยกันเมื่อกี้กินแค่ไอติมอย่างเดียวไม่ work อร่อยมากค่ะ ถือว่าเป็นร้านอาหารเวียดนามที่ที่ควรมา คือจริงๆในกรุงเทพเราก็มีร้านอาหารเวียดนามเยอะค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าร้านนี้เป็นร้านที่เปิดใหม่ แล้วทับทิมก็มีความรู้สึกว่า เออ ทั้งบรรยากาศทั้งเมนูที่เขาทำความตั้งใจที่เขาแบบนำเสนอเราอ่ะ มันมันมันดี ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ทุกคน อี พี หน้าจะพาไปกินอะไร รอติดตามนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทับทิมด้วย แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะ ที่อยากจะฝากก็ถ้าพี่ๆท่านไหนว่างๆนะคะ ทุกคนว่างก็ เข้าไปติดตามเพจนะคะใน Facebook เป็นร้านเพชร Elegant Diamond ของทับทิมด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ลองไปกินอะไร อยากให้ลองไปรีวิวร้านไหน ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย ดีไหมช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ว่าอยากให้ทับทิมไปรีวิวร้านนี้ อยากให้ลองไปกินร้านนี้ดูค่ะดูค่ะทับทิมทับทิมเคยกินอันนี้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ฝากด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ